สวัสดีครับ และนี่ก็อยู่กับช่องแบกเป้ไบค์เกอร์นะครับผม ซึ่ง วันนี้เดี๋ยวเราจะไปอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับ ซึ่งอาจจะตั้งอยู่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดสระบุรีนะเพื่อนๆ ซึ่งอาจจะต่อจาก อี พี ที่แล้วที่เป็นอุทยานแห่งชาติเจ็ดครบโป่งต้นเต้ากันนะครับผม ซึ่งอ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไป น้ำตกสามหลั่นต่อ แต่ว่าถ้าไปน้ำตกหน้าแล้งก็อาจจะต้องทำใจนะแต่ว่าก็ทำใจไว้ส่วนหนึ่งไว้แล้วแหละว่าน้ำตกอาจจะไม่มีน้ำนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปกันดีกว่า แล้วอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
และตอนนี้เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะเพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ริมอ่างเก็บน้ำเขาลวกนะเพื่อนๆนี่นะ บรรยากาศร่มรื่นนะเพื่อนๆนี่นะ อันนี้จะไม่สามารถลงเล่นน้ำได้นะเพื่อนๆนี่นะ เดี๋ยวเราไปดูลานกางเต็นท์หน่อยอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าตอนนี้ผมก็ ยังไม่แน่ใจว่าจะกางเต็นท์ดีหรือเปล่าแต่ว่าเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆมาชมลานกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติสามหลั่นนะครับเผื่อเพื่อนๆจะมากางเต็นท์กันนะ
อ่าเพื่อนๆแล้วนี่ก็จะเป็นอ่าห้องน้ำนะอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะเพื่อนๆลานกางเต็นท์น่ากางมาก ตอนนี้ลมดีมากเลยนะเพื่อนๆนี่นะอันนี้ก็จะเป็นห้อง แบบหนึ่งอาคารนะจะเป็นห้องน้ำ จะเป็นฝั่งซ้ายจะเป็นห้องน้ำชายแล้วก็ฝั่งด้านขวาจะเป็นห้องน้ำหญิงนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเราก็ไปชมด้านในกันว่าห้องน้ำเป็นยังไงสะอาดหรือเปล่าแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นสุขาเข้าได้เหมือนกัน นี่นะ
นี่นะห้องอาบน้ำก็ใช้ได้นะเพื่อนๆนี่ ห้องตกขาก็ใช้ได้นะ อืม นี่ ก็จะประมาณนี้ ห้องน้ำก็ถือว่าใช้ได้นะเพื่อนๆ ก็ ช่วงนี้ช่วงที่ผมมาน้ำตกสามหลั่นตอนนี้ไม่มีน้ำนะครับไม่มีเลยผมถามเจ้าเจ้าหน้าที่แล้ว ก็ช่วงนี้น้ำแห้งนะครับก็จะมีอ่าเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติอย่างเดียวจะไม่มีน้ำตก แล้วก็ ในฝั่งของด้านนี้ก็จะเป็นร้านค้าสวัสดิการซึ่งไม่เปิดเลยนะผมคาดว่าน่าจะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะ วันที่นักท่องเที่ยวมาเยอะๆซึ่งอันนี้ผมก็มาวันธรรมดา ก็ด้านหน้าด้านหน้าผมตอนนี้มันก็จะเป็นลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะ มีชิงช้าด้วย โคตรเท่ ก็แอบชิลอยู่นะตอนนี้ผม ชั่งใจอยู่ว่าจะกางที่นี่ดีหรือเปล่าเพราะว่าผมมีแผนว่าผมจะไปจังหวัดลพบุรีนะเพื่อนๆ ซึ่งอันนี้ผมมาน้ำตกสามหลั่นผมคิดอยู่ว่าผมจะไปลพบุรีเลยหรือว่าจะนอนที่นี่ เพราะว่าตอนนี้มันก็เพิ่งเที่ยงเองนะ แต่ว่าบรรยากาศที่นี่อะไรมันก็โอเคอ่ะมันมันน่ากาง พักผ่อนหย่อนใจเหมือนกันนะเหมาะสำหรับแบบมาชิลๆนะเพื่อนๆมาแบบพักผ่อนชิลๆเนี่ย ริมน้ำนะริมอ่างเก็บน้ำเขาหลวง ก็ลมราคาไปหน้าเย็นอยู่นะเพื่อนๆด้านบนก็จะเป็นร้านค้าสวัสดิการเหมือนกัน ก็ถ้าคิดว่าจะมาน้ำตกผมแนะนำว่าให้มาช่วงปลายปลายหน้าฝนนะ ช่วงนี้ไม่มีน้ำแล้ว แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านพักอุทยาน ก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่าที่ผมแบบสังเกตแบบดูในรูปอะไรอย่างเงี้ยจากที่เพื่อนๆคนอื่นมานะผมสังเกตว่าที่นี่ก็มีคนมากางเยอะเหมือนกันนะถ้าเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่นี่ก็ มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์มาแคมปิ้งเยอะเหมือนกันนี่นะแต่ว่าตอนเนี้ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาเที่ยงด้วยแหละคนก็ยังไม่มากันเนี่ยโล่งเลยลานกางเต็นท์ ปกติเนี่ยเขาจะกางแบบเรียงนะริมน้ำเนี่ย แต่นี่ยังไม่มี ก็จะประมาณนี้นะอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้ผมอ่อนจิตอ่อนใจมากเลยว่า ผมจะ นอนที่นี่หรือว่าผมจะไปลพบุรีต่อดี ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับผม เพื่อนๆแล้วนี่ผมก็อยู่หน้าทางเข้านะครับน้ำตกสามหลั่นนี่นะเพื่อนๆจะมีระยะทางประมาณสามร้อยเมตรถึงจะได้นะขึ้นเดินเท้าเข้าไป ก็ทำใจอยู่แล้วว่าไม่มีน้ำแต่เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูบรรยากาศ ว่าเป็นยังไง ก็อันนี้ก็ขับเลยเข้ามาจากลานกางเต็นท์ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะไม่ค่อยไกล ก็ประมาณ สามร้อยเมตรถึงจะได้นะ ประมาณ โอเคเพื่อนๆถ้างั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ เพื่อนๆไม่มีอะไรนะเนี่ยเนี่ยมันแล้งมันแห้งมันไม่มีน้ำผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นน้ำตกหรือว่าเป็นทางเดินแต่ว่าเห็นเหมือนเป็นอ่างน้ำที่อันนี้มา ถ้างั้นก็พอหอมปากหอมคอนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมเดินออกแล้ว นี่นะน้ำมันไม่มีอ่ะมันช่วงนี้มันช่วงหน้าแล้งไงเพื่อนๆแล้วอย่างมันก็กำลังจะเข้าหน้าร้อนละ บางที่มันมันไม่มีน้ำแต่บางที่ก็มีน้ำตลอดปีนะ ถ้ามาเที่ยวน้ำตกนี่ต้องทำใจไว้เลย ครึ่งหนึ่งว่าอาจจะไม่มีน้ำนะแต่ว่าบางสถานที่เที่ยวก็น้ำตกก็มีน้ำ ไม่เหมือนกัน แต่ว่าที่นี่ช่วงนี้ไม่มีน้ำนะน้ำตกสามหลั่นช่วงนี้แห้ง โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผมเดินกลับไปที่รถก่อน อ่าเพื่อนๆแล้วก็อารมณ์ก็ตามนี้นะครับผม <laughs> เรียบร้อยที่นี่นะครับจะเป็นการจองเขาเรียกว่าถ้าจะใช้ลานกางเต็นท์ต้องจองออนไลน์มานะครับผมที่กรมอุทยานแห่งชาตินะเพื่อนๆหรือไม่ก็อ่าถ้าจะเอาชัวร์ๆจองมาก่อน แต่ถ้า มาวันธรรมดาผมว่าอ่าสามารถจองที่หน้างานได้เลยก็ได้อันนี้ผมมาจองหน้างานนะเพื่อนๆเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะจองพื้นที่ไว้ก่อนพื้นที่ในการกางเต็นท์เพราะว่าตอนนี้แดดค่อนข้างที่จะแรงอยู่เหมือนกันแต่ว่าจากที่ผมนั่งพักผ่อนมาสักครู่นะเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าที่นี่มีลมนะเพื่อนๆลมพัดตลอดนะลมพัดมาเรื่อยๆก็อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาของเอาอะไรลงก่อน
อ่าอรุณสวัสดิ์เช้าอีกวันที่น้ำตกสามหลั่นนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูข้างบน ว่า มีอะไรมั่ง แล้วก็ที่นี่มีไฟฟ้าให้ใช้นะ แต่ว่าจะไม่สามารถพูดได้นะ ต้องมาชาร์จเอา แล้วก็ อ่าสภาพภูมิอากาศตอนกลางคืน ก็อันนี้อยู่ภาคกลางนะ มันก็จะแบบ ไม่เย็นไม่หนาวมาก ก็อุณหภูมิก็ประมาณ ยี่สิบแปด องศานะ เมื่อวานผมตื่นมาตอนเที่ยงคืนก็อุณหภูมิในเต็นท์ประมาณ ยี่สิบแปด องศา แล้วนี่นะ อันนี้ก็จะเป็นพัก ก็สามารถมาชาร์จได้ แต่ว่า อาจจะค่อนข้างมีจำกัดนะ แล้วก็อันนี้เมื่อวานก็มีเพื่อนร่วมลานก็หลายหลังอยู่นะ ก็เกือบเกือบสิบหลังได้อยู่ แล้วก็อันนี้นี่ร้านค้าสวัสดิการ ผมคาดว่าน่าจะเปิดอ่าช่วงเสาร์อาทิตย์ จากที่อ่องๆก็มีเนี่ยครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีเครื่องดื่มมีอะไร ก็โอเคนะแล้วก็ที่นี่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย ก็ไม่ถึงร้อยโลนะ ก็โอเคอยู่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะตื่นมาก็จะเป็นวิวอ่างเก็บน้ำเขาลวกก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมก็ ไปเก็บของเก็บอะไรก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีนะครับผม อ่าเพื่อนๆแล้วอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดข้อมูลของอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับผม แล้วก็ขับออกไปประมาณสองโลครึ่งก็จะเป็นอ่าวัดพระพุทธฉายนะครับ ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกัน แต่ว่าทีนี้ผมก็เดี๋ยวเก็บแรงเดี๋ยวไว้ เราไปรอชมกันว่าเดี๋ยวผมจะเก็บแรงไว้เพื่อจะไปที่ไหน ก็อันนี้ก็เดี๋ยวผมก็ไปแล้ว แล้วก็ยังไงให้ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ผมต้องกราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะเพื่อนๆ ก็อันนี้ก็จะเป็น ความสวยงามของอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น ก็ช่วงนี้ก็อย่างที่แจ้งไปไม่มีน้ำ ก็โอเค ถ้างั้นก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปจังหวัดลพบุรีกันนะครับผม โอเค ถ้างั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกันในจังหวัดลพบุรีนะครับ งั้นก็ไปละ บ๊ายบาย